แต่สำหรับหลายคนที่ต้องอยู่กับน้ำท่วมแทบทุกปีก็ต้องเริ่มปรับตัวในการใช้ชีวิตอยู่กับน้ำกันบ้างแล้วนะครับ อย่างเช่นชาวบ้านที่จังหวัดพิจิตรที่เขามองว่าน้ำที่หลากมาเนี่ยถ้าดูดีๆอาจจะมีโอกาสในการสร้างรายได้หลักพันบาทต่อวันอยู่เหมือนกันครับ คุณผู้ชมครับ เดาสิครับว่าผู้ชายคนนี้กำลังทำอะไรอยู่ นั่งเรือออกไปแล้วก็ไปจับปลาจับสัตว์น้ำในพื้นที่น้ำท่วม จุดนี้ไม่ใช่บึงแต่อย่างใดนะครับ แต่เป็นนาข้าวของเขาเองครับ ภาพที่ปรากฏอยู่ณตอนนี้คือชาวบ้านในพื้นที่ตำบลวังจิกอำเภอโพประทับช้างจังหวัดพิจิตร ตอนนี้พวกเขาพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสครับ จากน้ำที่มันค้างทุ่งอยู่ น้ำยังเยอะในพื้นที่แล้วก็ท่วมนาข้าว เขาออกไปจับสัตว์น้ำมาครับ ปลาเอยแล้วก็มีกุ้งหอยปูปลาต่างๆ แล้วก็นำมาขายกันแบบนี้อยู่ริมทางนะครับ บางส่วนก็นำมาแปรรูปนำมาหมักเกลือตามสูตรตากให้แห้ง แล้วก็นำมาวางขายริมถนนสายพิจิตรหนองหัวปลวก ซึ่งเป็นถนนสายหลักจากจังหวัดพิจิตรเชื่อมกับถนนสายเอเชียสาย 117 พิษณุโลกนครสวรรค์นะครับ ชาวบ้านการันตีเรื่องความสะอาดเลยครับ พิถีพิถัน แล้วก็คำนึงถึงความปลอดภัยของผู้บริโภค สินค้าที่ได้รับความนิยมก็จะเป็นปลาตามธรรมชาตินี่แหละครับ ไม่ว่าจะเป็นปลาช่อนนานะฮะอันนี้มีชื่อเสียงอยู่แล้ว ปลาหมอ ปลากระดี่ และปลาตะเพียนนะครับ ปลาที่นำมาจำหน่ายเนี่ยมีแบบสดแล้วก็แบบแห้งแบบที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ หรือจะเป็นแบบแดดเดียวก็มี ปลาย่างก็มีนะครับ ราคาก็ขึ้นอยู่กับชนิดของปลานะครับ มีตั้งแต่กิโลกรัมละ 100-200 บาท สร้างรายได้ให้กับชาวบ้านมากถึงวันละ 2,000-3,000 บาทเลยทีเดียว นางเรนูเถาวันเป็นชาวบ้านที่ตำบลวังจิกเนี่ยบอกกับนักข่าวว่า ปลาที่เขาเอามาขายมีหลายชนิดนะครับ เป็นปลาจากธรรมชาติในช่วงที่มีน้ำขังแบบนี้ แล้วก็เอามาแปรรูปนะครับทำเป็นปลาเค็มบ้างละขายแบบสดบ้างละหรือบางทีเป็นปลาที่ไปรับซื้อมาจากญาติๆในหมู่บ้าน แล้วก็นำมาขายส่วนใหญ่ก็เป็นปลามาจากนาข้าว เพราะว่าตอนนี้ยังทำนาไม่ได้นะครับ น้ำยังท่วมอยู่ รายได้เฉลี่ยต่อวันอย่างที่บอกไปว่าหลักพันนะครับ แล้วก็อยากจะให้ใครที่ผ่านมาผ่านไปจุดนี้เนี่ยลองมาแวะเลือกซื้อกันดู เนื่องจากปลาเป็นปลาที่มาจากธรรมชาติจริง ๆ เลยครับ
ก็อยากจะให้เขาแวะซื้อปลา
อืม
ให้แวะช่วยอุดหนุนซื้อปลาตลาดนัดวังจิกหน่อย ข้างทางวังจิก
คือปลาที่นี่คือจุดเด่นมันเป็นปลาธรรมชาติหรือไงครับ
ปลาธรรมชาติ ตำบลวังจิก
อืม ส่วนใหญ่เป็นปลาที่จากน้ำท่วม
จ้า
อืม
ผ่านไปผ่านมาก็ขอให้แวะซื้อเป็นของฝากหน่อย ช่วยกันอุดหนุนหน่อย
อืม
สำหรับการทำประมงพื้นบ้านลักษณะแบบนี้จริงๆก็ถือว่าเป็นวิถีชีวิตของชาวพิจิตรแล้วก็ ประชาชนที่อาศัยอยู่ตามลุ่มน้ำต่างๆนะครับ ทั้งแม่น้ำน่านแม่น้ำยมที่จะทำประมงพื้นบ้านในช่วงหน้าน้ำหลาก เป็นช่วงที่ไม่สามารถทำการเกษตรได้ ก็มักจะออกมาจับสัตว์น้ำซึ่งก็มีค่อนข้างเยอะนะครับนำมาขายสร้างรายได้ คือจากวิกฤตน้ำท่วมเนี่ยก็เป็นการพลิกแล้วก็ให้กลายมาเป็นโอกาสสร้างรายได้ในช่วงนี้นะครับ ใครที่สนใจนะครับอาจจะต้องบอกพิกัดอีกครั้งหนึ่งเผื่อผ่านไป ก็แวะกันได้ครับ ถนนสายพิจิตรหนองหัวปลวก บริเวณตำบลวังจิกอำเภอโพประทับช้าง จังหวัดพิจิตรชาวบ้านเขาย้ำมาแบบนี้บอกว่าการันตีว่าสินค้ามีคุณภาพจริงๆ ลองไปอุดหนุนกันได้นะครับ